สวัสดีครับผมอยู่กับเราช่องสีดอทองคูณ Elephant world นะครับผมวันนี้ก็พาน้องๆนะครับผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จกันนะครับผมสองเชือกนะครับผม ก็พามากินนะครับผมของหวานๆก่อนนะครับผมวันนี้นะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ในทุกๆวันของเรานะครับผมถ้าวันไหนมี เราก็พามาเล่นน้ำฝนอะไรประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็ฝนก็ตกด้วยนะครับผมส่วนพี่ทองคูณทำไมมอมแมมแท้นะครับผมเล่นมอมแมมนะครับผมสวัสดีครับผมพี่เจมส์ครับ
สวัสดีครับ
นี่วันนี้วันอะไรครับผมวันนี้
วันนี้ก็วัน
วันพฤหัสครับ
ครับผมใช่ครับ
ครับผมวันพฤหัสครับผมจะถามว่าวันอะไรแค่นั้นแหละผมไม่มีอะไรหรอกครับผมผมแค่ถามเฉยๆนะครับว่าวันอะไรนะครับผม ก็
นี่ก็เพิ่งอาบน้ำครับอาบน้ำให้น้องๆเสร็จก็มากินของหวานๆก่อนนะครับก่อนเข้าที่พักแล้วก็
ครับผม ครับผม พี่ทองคูณ
ไปรับพี่ตงคูณมาอาบน้ำต่อนะครับผม
ครับผมก็เพราะว่าพี่ทองคูณก็เพิ่งออกมาจากป่านะครับผมก็เล่นมอมแมมนะครับผมเพราะว่า
ครับผม
อาบทีเดียว3เชือกก็เป็นไปไม่ได้นะครับผม
ครับก็ต้องที
ครับผมทีละเชือก2 เชือกนี่ครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับ
ละเชือกครับผม เลยก็ให้เขาก็อาบพร้อมกันนะครับเลยก็
ครับผมถ้าน้องๆนี้อาบพร้อมกันได้เนาะ
ผมก็ ได้ครับ
ครับผมแต่ถ้าพี่ทองคูณมาไม่มีใครช่วยนะครับผมคนเดียวนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยกล้า <laughs> นี่ครับผมวันนี้ก็
ครับแล้วก็
เอาให้พี่เจพูดก่อนเอาไปไปมาๆเลยครับผมพูดใคร
ผม
เอา
ก็ครับก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ
ครับ
พี่กี้นะครับผมที่มอบสับปะรดนะครับผมของ
ครับผม ครับผม
โครงการใบบุญนะครับผมใบบุญ
ใบบุญนะครับผมที่
ที่มอบสับปะรดนะครับให้กับน้องช้างตกงานนะครับผมเพราะว่าโทรศัพท์ของผม
ให้กับช้างตกงานเนาะ ครับผม มีปัญหา
มีปัญหาด้วยนะครับเลย
ที่ ตั้งแต่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับผมตั้งแต่ที่โดนพ่อพลายยศลักษณ์
ครับผม
เหยียบวันนั้นเนาะก็มันเป็นเหตุสุวิสัยนะครับผมที่เราเป็นความสำเพร่าของเรา
ครับ
ได้เอาโทรศัพท์ไปวางไว้ใกล้ๆพี่พลายยศลักษณ์แต่ในใจเราคิดว่ามาไม่ถึงแต่
ครับผม
พอเรากลับมาบ้าน <laughs> พอเรากลับมาบ้านปุ๊บกลับไปอีกทีคือเอ้าทำไมกระเป๋าได้ไปอยู่ในงานของพี่พลายยศลักษณ์
ครับผมเพราะว่าเราอัดวิดีโอไปมาก็ตัดเอง
เสร็จแล้วมันดีดเองแล้วก็
ครับผม
เรายังไม่กล้าไปเมืองเพราะว่าสถานการณ์โควิดเนาะ
ครับ
เราก็เลยไม่กล้าไปซ่อมนะครับผมตอนนี้ก็ยัง คิดอยู่นะครับผมว่าจะไปที่ไหนนะครับผม
เพราะว่า วันที่ว่าผม อะไรผมไม่ได้ทำคลิป
ไม่ค่อยได้ลงคลิปคือ
ลงคลิปให้ชม
ผมนี่ทำทุกวันแต่ไม่สามารถลงได้เวลาถ่ายไปไม่ถึง2นาทีตัดแล้วผมอะไรเนาะทำยังไงเนาะอะไรประมาณนี้นะครับผม
ขอบคุณครับผมขอบคุณ นางกี้นะครับผมของน้องใบบุญนะครับนะครับผมต้นสับปะรดนะครับผม
นะครับผมที่น้องใบบุญนะครับผม ครับผม
สับปะรดเนี่ยครับที่ก็
นี่ครับผมน้องใบบุญก็มาแจกบุญบุญให้กับน้องช้างควานช้างกันนะครับผม
ครับผม น้องช้างครับน้องช้างตกงานของเรา
ใช่ครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับผม
ผมก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมคุณนางกี้นะครับผม
ครับผมก็ ครับผม สับปะรดนี้ก็ น่าจะได้แบ่งเบาหญ้าอีกนะครับผมเพราะว่าถ้าเรากินหญ้าอย่างเดียวมันก็ไม่เพียงพอเนาะ
ครับ
พอได้สับปะรดมาอย่างนี้คือได้บรรเทาให้กับน้องๆเราด้วยนะครับผมเพราะว่า
เพราะว่าเราก็
น้องๆก็กินเยอะด้วยเนาะพี่เจมส์พอมีสับปะรดมีหญ้าอย่างนี้เราก็หายห่วงในเดือน
กินเยอะครับผม
2-3 อาทิตย์อย่างนี้ได้นะครับผมในแต่ละวันนะครับผมเพราะว่าถ้าวันไหนฝนตกเราก็ไปไม่ได้ไปป่าไม่ได้อย่างนี้เนาะ
ครับ
ก็คิดว่าจะไปตัดหญ้าที่ไหนเนาะนะครับผมในแต่ละวันนะครับผมพอมีสับปะรดอย่างนี้เข้าหน้าฝนก็หายห่วงนิดนึงเนาะเพราะว่าอย่างน้อยก็ยังมีสับปะรดให้น้องๆเราได้กินนะครับผมก็
ครับ
เวลาเห็นน้องอยู่ในบ้านพักตัวเองยืนโยกไปนี่มันยังไงเนาะ
ครับผมเหมือนพี่ทองคูณนี่ก็เนี่ยครับแดงเลยตัวแดง
<laughs> ครับผม ครับผม แดง เล่นเล่นเล่นดินแดงนะครับผมเล่นในป่า
ครับผมเหมือนน้องน้ำฝนน้องน้ำฝนนี่ก็ตัวแดงเช่นกันเหมือนพี่ทองคูณ
แต่อาบน้ำเสร็จแล้ว
ผมอาบน้ำกว่าจะเสร็จก็ชั่วโมง2 ชั่วโมงได้ครับ
เล่นเหมือนกันนะครับผม
เล่นดินเพราะว่าดินถ้าว่าเราล้างไม่สะอาดนี่มันจะ
มันเป็นคราบ
คือว่า เป็นข้าวแล้วมันสีเลยเป็นสี
ใช่ครับผม แล้วช้างจะไม่ผิวดำเนาะมันจะสวยมันไม่ค่อยสวยนะครับผม
ครับผมไม่ผิวดำ ต้องถูเนื้อถูตัวชำระ
ใช่ครับ
เขาให้เขาสะอาดสะอ้านนะครับผม
พอเป็นอย่างนี้ก็ดีหน่อยเนาะอาบน้ำสะอาดสะอ้านนะครับผมนี่ครับจะเป็นประมาณนี้นะครับผม
เพราะว่าถ้า อาบน้องๆเสร็จก็เดี๋ยวก็ต้องพาพี่ทองคูณไปอาบเช่นกันนะครับผมอาบต่อนะครับ
พาพี่ทองคูณเราไปอาบต่อนะครับผมเพราะว่า ต้องความสะอาดเนาะก็เหมือนกับคนนะครับผมก็ต้องอาบน้ำก่อนเข้านอนนะครับผมแต่น้องน้ำฝนเราไม่ทราบว่าอาบน้ำมา ไม่ถึง5 นาทีนะครับผมถ้าอีกสักพักเข้าบ้านตัวเองนี่ก็โอเคครับรู้เรื่องเลยครับผมมอมแมมนะครับผมมอมแมมเลยนะครับดูครับเด็กชายขวัญอันนี้ก็ขนาดว่าไม่เล่นแต่งานนี้เหลืองอลามเลยนะครับผมแดงเลยนะครับผมนี่ครับเพราะว่า
มา
อ๋อจะโชว์บ่
สูงเลย
โอ้จะโชว์นะครับผมโอ้ยังกินอยู่ไหนเอาชนงวงหน่อยเร็วชนงานหน่อยเร็วเอาบนสูงเร็ว เอา เอาเก๊กรอดีๆนี่นะครับผมดูครับรูปหัวใจซะด้วย
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับเอาบนสูงดีๆหน่อยโอ้ยังห่วงกิน
บนสูง
ยังห่วงกินเอาสูงดีๆเอาพี่ขวัญสูงหน่อยเร็ว เอา นั่น นั่นเลยครับผม ดูน้องน้ำฝนจะไปแย่งในปากเอาบนสูงเร็วสูง นี่ครับผมนี่รูปหัวใจด้วยนี่นะครับผมนี่ครับดูครับความน่ารักของน้องๆของเรานะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมในแต่ละวันของเรานะครับผม ก็ตอนนี้ฝนก็ยังตกด้วยเนาะนี่ฝนตกด้วยนะครับผมเพราะว่า
ฝนตกก็ดินด้วยนะครับ
ใช่ครับผมพายุเข้าก็เอ๊ะมันไม่ใช่พายุหรอกมันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะตกตอนไหนตกวันไหนตกยังไงนะครับผมแต่ก็ตกทุกวัน <laughs> เรียกง่ายๆคือตกทุกวันเลยนะครับผมดูครับก็มอมแมมวันนี้น้องๆของเราก็
อาบน้ำเสร็จก็ได้ให้เขากินของหวานๆก่อนเข้าที่นอนนะครับผมเพราะว่าก็
มา ครับผม ใช่ผมก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันนะครับผม
โทรศัพท์เราก็ได้เช็คหลายรอบนะครับผมกว่าเราจะทำแต่ละอย่างนะครับผม
ใช่ครับผมกว่า คลิปนี้ก็ ต้องเช็คโทรศัพท์ดีๆนะครับผมก่อนผมจะทำนะครับผมตรวจนะครับผมเพราะว่ากลัวมันจะเกิดปัญหาอีกนะครับผมเวลาถ่ายมาได้5 นาที6 นาทีคือมันจะตัดเองนะครับผมก็ยัง คิดหาวิธีแก้นะครับผมเพราะว่าเราจะไปร้านก็ยังไปไม่ได้เนาะเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับผมก็เลยไม่กล้าไปนะครับผมก็
ครับผม
ต้อง รอลุ้นไปด้วยกันนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นสับปะรดนะครับผมได้เยอะมากเลยเนาะพี่เจมส์
ผมเยอะมากเลยครับเพราะว่า
นี่ครับผมเยอะมากเลยนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมอันนี้จะเป็นสับปะรดนะครับผมของ พ่อควานกี้นะครับผมนี่ครับผมของช่อง ไพรมัม Channel นะครับผมนี่ครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมน้องใจบุญโครงการน้องใจบุญนะครับผม
มา
นี่ครับผม
มาขอนมา
นี่นะครับน้องๆอ้าวขอบคุณครับยังนี่โอ้ได้โอ้น้องน้ำฝนแย่งกันไปแล้ว
ขอบคุณครับภาพสวยๆครับผม
อ้าวขอบคุณครับดีๆไหน นี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะให้โชว์สเต็ปนะครับ เอาเดี๋ยวเอาสับปะรดมาก่อนขอสับปะรดคืนก่อนโอ้ไม่ให้แล้วเดี๋ยวครับกินก่อนนะครับผมนี่ครับผมกินก่อนนะครับโอ้ดูเด็กชายขวัญของเรานะครับนี่เอ้า ไหนอะพร้อมยัง
ยังเคี้ยวอยู่ยังเคี้ยวอยู่
ยังกินอยู่นะครับผมยังกินอยู่นะครับนี่ครับดูครับนี่โอ้ดูครับกินโอ้ครับไม่ยอมให้พี่เลยเอ้ยนี่ครับน้องขวัญเราเหมือนกับจะตัวสูงกว่าน้องน้ำฝนหรือเปล่านี่ดูอย่างนี้นี่
ตัวแดงตัวแดงตัวแดง
<laughs> ส่วนนั้นช้างเผือกนะครับผมช้างเผือกนะครับนู่นครับผมอยู่ในบ้านพักตัวเองนะครับผมนี่ครับ มอมแมมอยู่ที่ป่ามานะครับผมไปเล่นมอมแมมมานะครับนี่ครับเอ้า
มาสูงมา สูงมา
ไหน
สูงสูงครับ
นี่เอ้าเก๊กเก๊กดีๆเอาน้องน้ำฝน
เฮ้ยสูงมา
ถอยดีๆเร็ว
สูงมา
ไหนอะเก๊กดีๆเร็ว
เฮ้ยเดินมา มาแล้วมา
เอา หันไปดีๆ
เอามือ
เอาหันไปดีๆเร็ว นั่นแหละเอาสูงชนดีๆเร็ว
บนสูง
<laughs> นี่ครับโอ้ดูน้องน้ำฝนเราเปิดก่อนเลยนะครับนี่ครับนี่ครับ ดูครับ
สูงหน่อยสูง
<laughs> สดๆเลยนะครับผม <laughs> นี่นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมนี่ครับผมก็ ที่ได้ให้สับปะรดเรามานะครับผมนี่ครับผมก็
ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ
ครับผมเดี๋ยวให้พี่เจมส์เราปิดคลิปด้วยเลยนะครับผม
ก็
ได้ไหมหรือน้องช้างเราจะบังหน้าหรือเปล่า
ขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมทุกกำลังใจนะครับผมที่มีให้กับครอบครัวของเรานะครับผมก็ขอบคุณคุณนากี้ด้วยนะครับผมของ
ครับผม ครับผม ครับ ครับผมที่มอบสับปะรด
น้อง ใบบุญนะครับผมที่มอบสับปะรดให้กับครอบครัวของเราสีดอทองคูนะครับผมก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ